จะเป็นยังไงถ้าผมมาเล่น Murder Mystery 2 ใน Roblox ไปดูกันเลยครับ ก็สวัสดีครับพบกับน้องเดียอีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Murder Mystery 2 นะครับ เอาเปิดมาก็เริ่มเกมเลย <laughs> มันอยู่ใน Roblox นะ เพราะฉะนั้นก็เป็น Roblox Map Murder Mystery 2 นะครับ โอเค มันจะมีอยู่ 3 แบบ ผมเล่าให้ก่อน มันจะมีอยู่ 3 แบบก็คือ ฆาตกร มือปืน แล้วก็คนธรรมดา มือปืนเนี่ย มันจะเป็น เอ้ย เอาคนธรรมดาก่อน คนธรรมดาที่ผมเป็นอยู่เนี่ย มันจะเป็นตัวอักษรสีเขียวแบบเมื่อกี้ ฆาตกรก็จะเป็นตัวอักษรสีแดง แล้วก็มือปืนจะเป็นตัวอักษรสีน้ำเงิน ตอนนี้ผมเป็นคนธรรมดา เพราะฉะนั้นผมต้องวิ่งหนีฆาตกร แต่ผมยังไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกร ผมก็จะวิ่งหนีทุกคนไปก่อน <laughs> ผมจะวิ่งหนีทุกคน ผมต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ไม่งั้นฆาตกรจะชนะ ถ้าฆาตกรฆ่าทุกคนได้ก็คือฆาตกรชนะ ถ้ามือปืนยิงฆาตกรได้ มือปืนชนะ แล้วก็คนชนะด้วย คนกับมือปืนชนะ ถ้ามือปืนตาย คนธรรมดาสามารถหยิบปืนมายิงฆาตกรได้ เอาง่ายๆก็คือ ถ้าฆาตกรตาย มือปืนกับคนจะชนะ แต่ถ้าคนตายหมด เหลือแต่ฆาตกร ฆาตกรชนะ วิ่งหนีทุกคนไปก่อน เอ้า โอเค ชนะ แต่ผมหาที่แอบอยู่ ผมยังไม่รู้ที่แอบอยู่ตรงไหน ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับที่แอบ ผมกำลังเดินหาที่แอบอยู่ ชนะเลย เดินไปเดินมาวิ่งหนีทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมได้เป็นมือปืนเลยนะครับ ตอนที่ผมได้เป็นมือปืนนะ ผมเจอแล้ว ผมเจอฆาตกร ชนะ <laughs> ชนะโคตรไวเลย ผมเจอฆาตกร ผมยิงเลย ผมเป็นมือปืน ตอนนี้ผมเป็นมือปืน โอเค ชนะเลยแหละ ผมเป็นมือปืนนี่ ชนะแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อไปขอให้ได้เป็นไอ้ฆาตกรแล้วกัน มันจะได้ครบ 3 อันเลย จะได้เล่นให้ท่านผู้ชมดูทั้ง 3 อันเลย ก็คือคนธรรมดา มือปืน และก็ฆาตกร ดูว่าตาต่อไปผมจะได้เป็นอะไร ฆาตกร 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 ไม่ได้เป็นฆาตกรครับ ก็ไปไอ้นี่เลยนะ ไปตาที่เป็นฆาตกรเลย ผมจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เป็นฆาตกรนั่นแหละฮะ ไป โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมได้เป็นฆาตกรแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค ได้เป็นฆาตกรแล้ว นั่น ออกจากห้องนี้ไงวะ ทางนี้ปะ อ๋อ ใช่ใช่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ยังกระตุกเลย ฮึบ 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 โอ๊ย โอ๊ย ถือมีดอีก เวรเลย ให้ช่างมัน ช่างมัน ช่างมัน ให้เลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มีกี่คนวะ สองสามคน ช่างมัน ช่างมัน มันแอบในนี้ อ๋อ ไม่ใช่ เห็นโดดลงมานี่ อีกที่หนึ่งเหรอ ที่ไหนแล้วคราวนี้ ตรงนี้ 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 ไม่ได้ ไม่ได้ ยังไม่เอา ไม่เอา หลายคนอยู่ ยังหลายคนอยู่ ตอนนี้ มันจะมีคนรู้แล้วว่าผมเป็นฆาตกร ช่างมัน ช่างมัน ไฮ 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 ไฮไป ไฮไป ไฮ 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 ปุ๊บ ไฮ ไม่ คนมีปืนมันอยู่ไหน โอ้ย โอเค โอเค ผมจะรีบฆ่าให้ได้กัน โอเค ได้ละ เอ้ย ไม่โดน โอ้ย เล่นปาร์กัวไม่เป็น นี่ก็กระโดดอยู่ได้ ปุ๊บ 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 ชนะ ชนะแล้ว ฆาตกรชนะ <laughs> ฆาตกรชนะ เกิดละ นี่ ชนะ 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 ขึ้นไปยืนบนนี้กัน ชนะ ยืมหัวหน่อยเอ้ย ทันจิโร่ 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 ยังเหมือนน่ะ ดาบไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่ มันต้องเป็นดำหมดเลย แล้วก็มีแดงๆในตรงที่จับนิดๆ ทันจิโร่ เอ้า กด reset ทำไมล่ะ ทันจิโร่ เดี๋ยวขึ้นไปยืนบนนี้ก่อน เอาไม่ทันละช่างเถอะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย ผมขอไปเล่นตาต่อไปแล้ว